สวัสดีค่ะ วันนี้ไพ่จะมาบอกอะไรเราบ้างคะ อ๋อ เด็กถือถ้วยนะคะ จะมีเด็กมาชอบคุณเหรอคะ เด็กถือถ้วยมายื่นความรักความรู้สึกดีๆให้คุณนะ ห้าเหรียญ อ้าว ทำไมห้าเหรียญล่ะ คุณไม่สนใจเหรอคะ สามถ้วย มีเด็กแอบเข้ามาชอบคุณนะคะ เขาอยากชวนคุณไปเที่ยวไปดื่ม ไปทานข้าว ไปเดินเล่นไป สังสรรค์กัน Justice ทำไมคะ ทำไมมีเด็ก Justice ออกมา อ้าว King of Wands <laughs> แน่นอนเลยค่ะ เขาอายุน้อยกว่าคุณเยอะเลย ผู้ที่เข้ามารับชมอ่ะ เขาน่าจะอายุค่อนข้างจะ 30 อัพแล้วนะคะ เป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงมีเสน่ห์ เป็นคนที่เก่งมีเสน่ห์นะ แล้วก็มี Justice ออกมา อาจจะหมายถึงว่า ขอให้คุณทำอะไรให้มันถูกต้อง ทำไมล่ะ ไม่ถูกต้องยังไงอะ <laughs> The Judgment <laughs> The Judgment ให้นึกถึงเรื่องทำดีได้ดี ทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี อะไรทำนองนี้นะคะ ทำไมล่ะคะ รักเด็กไม่ได้เหรอ <laughs> แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งคือเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ มันอยู่ที่ตัวเราด้วย มันไม่มีอะไรเสียหายค่ะ ห้าถ้วย ทำไมห้าถ้วยเนาะ ห้าถ้วย เหมือนกับว่า น้องคนนี้เข้ามายื่นความรักให้คุณน่ะ แล้วทีนี้คุณไม่ได้สนใจหรือว่าคุณไม่กล้าที่จะรับไมตรีจากเขาอะ ทำให้เขาแบบเศร้าไปเลยนะคะ เศร้าเหงาอะไรอาวรณ์ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวด้วย เขารู้สึกผิดหวังมาก The Empress นะคะ มีแต่รุ่นใหญ่เลยนะคะ ก็ความสวยงามของคุณ กิริยามารยาทงดงาม ความเพียบพร้อมของคุณ ความอุดมสมบูรณ์ แต่งตัวดูดีตลอดเวลา ทำให้เด็กเขาปลื้ม ทำให้เขาแบบ อยากรู้จัก อยากชวนไปเที่ยวไปทานข้าว อยากมอบความรู้สึกดีๆให้ แล้วก็ คุณอาจจะ ปฏิเสธเขาหรือว่ายังไงคะทำให้เขาเศร้ามากเลย หรือว่าคุณคิดว่า คุณกลัวบาปเหรอ หรือว่ายังไง เพราะว่ามี Judgment ออกมา มันเป็นเรื่อง เรื่องชะตาฟ้าลิขิตเป็นเรื่อง ผิดถูกอะไรทำนองเนี้ย Justice ออกมา มันเป็นการตัดสินเนี่ย คุณกลัวว่าคุณจะ เป็นเรื่องที่ไม่ดีเหรอคะ ถ้าคุณจะคบเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ไม่นะ โอ้ผู้หญิงเก้าเหรียญ คุณครองโสดมานานมากเลยเหรอคะ เออ โสดสวยและรวยมากนะคะ พร้อมมาก มีความพร้อมทุกด้าน เหลืออย่างเดียวคือความรัก แล้วน้องเข้ามายื่นความรักให้อ่ะ เออ โห10เหรียญนะคะ ตกลงเถอะค่ะ ตกลงแต่งงานเลยค่ะ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะ 9เหรียญ10เหรียญนะคะ อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมมากเลยนะคะ ไม่ต้องคิดมากอะไรแล้ว ก็ไพ่สื่อน่าจะสื่อถึงว่า คุณจะตัดสินใจยังไง ชีวิตของคุณก็มีความเพียบพร้อม มีความสุข มีความมั่นคง10เหรียญออกมา รับประกันว่าความมั่นคงมาหาถึงคุณแล้วนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วอ่ะมันก็น่าจะเกี่ยวกับว่า ถ้าน้องเขามายื่นความรู้สึกยื่นสิ่งดีๆให้อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าต่อไปมันจะมีแต่ความสุขเนาะแล้วก็ความมั่นคง อยู่ด้วยกันแล้วส่งเสริมกันอะไรทำนองนี้ เราจะสรุปยังไงคะ จริงๆแล้วมันก็อยู่ที่คุณนะคะ เพราะว่าจริงแล้วคุณก็เพียบพร้อมหมดทุกอย่างอ่ะคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ คุณไม่ได้มองหาเผลอๆคุณไม่ได้มองหาความรักด้วยซ้ำอ่ะแล้วก็ คุณก็มีทุกอย่างของคุณ คุณไม่เดือดร้อน คุณมีความมั่นคง แล้วก็ แต่คุณเป็นคนที่ดูดีไงคะ เป็นคนดูดี เป็นคนสวยดูดี มีเสน่ห์อย่างเงี้ย ทำให้คนอยากเข้ามาหานะ ก็อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของคุณแล้วล่ะนะคะ ว่าคุณจะตกลงปรงใจเขาไหม แล้วสรุปยังไงคะThe Magician นะคะ ฉลาดรอบรู้ คุณ คิดว่าคุณรู้อยู่แล้วค่ะ คุณเป็นผู้รู้ คุณเป็นผู้ที่ตื่นแล้วนะคะ จริงแล้วอะคุณเป็นคนที่แบบสนใจในเรื่องคุณมี sixth sense มีจิตสัมผัสที่รู้ในเรื่องของธรรมของ โลกแห่ง บางคนเป็นพ่อหมอแม่หมอ เป็นผู้ที่มีคาถาอาคม เป็นผู้จอมขมังเวทด้วยซ้ำ สวดมนต์นั่งสมาธิอะไรทำนองเนี้ย มันเป็นเรื่องที่คุณเป็นมาอยู่แล้ว คุณก็เลย อาจจะคิดมากหน่อยที่จะมีอยู่ๆมีใครเข้ามาปลื้มเข้ามาชอบ เข้ามายื่นข้อเสนออะไรให้คุณ เจ็ดถ้วย มันมีเรื่องมาให้คุณได้เลือกนะคะ เขาให้คุณเลือกค่ะว่าคุณจะเอายังไง จริงๆอะ ถ้าคุณใฝ่ที่จะปฏิบัติธรรมหรือว่าอยู่คนเดียวอย่างมีความสุข มันก็แน่นอนคุณก็มีความสุขได้เลย แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรัก ถ้าคุณยังปรารถนาที่จะมีความรัก คุณก็มีความสุขเหมือนกัน เพราะคุณแบบพร้อมอยู่แล้ว แล้วก็มีทั้ง10เหรียญ ก่อนหน้านี้คุณเป็นผู้หญิง9เหรียญ คุณก็มีความสุขเป็น The Empress ที่เพียบพร้อม ก็อย่างที่ไพ่สรุปออกมาก็คือคุณมีอะไรให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ มีสิ่งให้เลือกเยอะแยะมากมาย คุณก็เลือกได้ว่าคุณจะเอายังไงเนาะ แต่ที่แน่ๆคือก็มีเด็กเข้ามาปลื้มเข้ามา อยากจะมอบความรักให้คุณนะคะ อยากจะชวนคุณไปเที่ยว อยากชวนไปสังสรรค์ไปเที่ยวอะไรเงี้ย ไปกินข้าว อีกใบหนึ่งก็แล้วกัน The Star คุณพระมาหมดเลย The Empress 9เหรียญ The Star Queen of Wands คุณเป็นใครกันคะ ทำไมคุณพร้อมขนาดนี้ คุณมีทุกอย่างเลย The Star มีทั้งความสวยน่ารัก มีชื่อเสียงโด่งดัง มีชื่อเสียงอ่ะ อาจจะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ หรือไม่ก็มีชื่อเสียงที่กล่าวขานกัน ว่าคุณเป็นคนสวยโดดเด่นอย่างงู้นอย่างนี้นะ เลยทำให้มีคุณอายุน้อยกว่าเข้ามารักเข้ามาชอบนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาอีกเยอะแยะเลยค่ะ เข้ามาให้คุณเลือก ให้คุณตัดสินใจก็นั่นนะนะ ก็สวยเลือกได้ หล่อเลือกได้ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็มีน้องคนอายุน้อยกว่าเข้ามาหา เพราะเห็นว่าคุณมีความมั่นคง เห็นว่าคุณน่ะพร้อมแล้วก็มีความมั่นคง แล้วก็เขาก็เลยอยากจะเข้าหาอยากสานสัมพันธ์ เห็นคุณเป็นที่พึ่งพาได้อะไรทำนองเนี้ยก็ต่อให้คุณปฏิบัติธรรมมานาน หรือไม่ก็ใฝ่ในเรื่องธรรมเรื่องอะไรเงี้ย แต่มีความรักมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ ถ้าเป็นความรักที่ดี ก็อันนี้ก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจนะ ก็ดีใจด้วยนะคะ อย่างน้อยก็มีคนเข้ามาปรารถนาดีมามีความรักมีความปรารถนาดีให้คุณ มีมิตรไมตรี มีกัลยาณมิตรเข้ามาส่งเสริมซึ่งกันและกันประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ